ภาพช้ายกที่9นะครับ เนี่ยครับก้มหลบนะครับแล้วก็รอจังหวะ อัดครับนี่ครับเข้าซ้ายครับเข้าขมับขวา แฟนมวยนั้นยังเหนียวแน่นมากนะครับที่ อนุสาวรีย์พระบรมรูปร.5 แห่งนี้ครับขึ้นยก10แล้วครับขอบคุณ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยคุณวินัยวีระพุชง บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ยาดมคุณหลวงทิฟฟี่ไดฟิลีนซาร่าแอนเทอร์ซินและบริษัท TPI โพลีนชีวอินทรีย์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิกส์และปุ๋ยฮูมิกสตรา TPI
มาชมกันต่อนะครับยกนี้เป็นยกที่ 10 วันนี้ต้องขอบคุณคุณเฉลิมชัยสันติพรภพเจ้าของโรงแรมหาดใหญ่ฮอลิเดย์แล้วก็คุณกฤษดาอับดุลเลาะห์หรือว่าเปเล่หาดใหญ่ฮอลิเดย์ด้วยนะครับ
ก็ให้การต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีครับสำหรับทีมงานถ่ายทอดสดและทีมโปรโมเตอร์
พงศักดิ์เล็กเดินทางมาถึงยกที่ 10 แล้วนะครับก็เรียกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างดีทีเดียวตอนนี้ก็ค่อยๆเลือกค่อยๆเก็บจังหวะเอาก็ก่อนชกเนี่ยได้รางวัลอัดฉีดมาเยอะแยะเลยทีเดียวสำหรับพงศักดิ์เล็กทองคำ20 บาทครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์10 บาทแล้วก็ประกันภัยไทยวิวัฒน์อีก10 บาท เรียกว่า
ไม่มีแรงกดดันจากkokawaแล้วนะครับไม่เหมือน
คุณ
1-4
วิเชียรสมภพโรจน์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยของ Toyota K Motor โชว์รูม 21 แห่งล่าสุดนะครับเปิดที่ศรีนครินทร์เทพารักษ์เป็นสาขาที่ 21 แล้วก็หลังการขายเนี่ยสวิตนะครับ อีก 17 แห่ง แล้วก็ไทยวัฒน์ประกันภัยด้วยนะครับมีทองคำให้รวมแล้ว
รับ
20 บาทโอ้โหเข้ามา
ไปรับอยู่สัก1 นาทีนะครับ พงศักดิ์เล็กไม่ดีครับเดี๋ยวเขาก็ว่าได้ใจนะครับ
กำลังใช้ได้เลยนะครับมวย
ด้วยความหนุ่มครับ
ทางแดนประดิษฐ์รายนี้นะครับกำลังใช้ได้เลยโคกาวะ
มาถึงยก 10ยกนี้ก็ถือว่าไม่อันตรายแล้วครับผู้ท้าชิง จากแดนปลาดิบ พงศักดิ์เล็กจับทางได้หมดแล้วครับหรืออย่างเดียวครับลูกเดียวคือลูกฟลุกของkokawa มาพี่เลี้ยง เทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นตะโกนสั่งอยู่ที่มุมนะครับเสียงดังมาก
ก็
เห็นชัดเจนแล้วครับว่ายกนี้นั้นแผ่วไปเยอะแล้วครับถึงแม้ว่าด้วยวัยที่หนุ่มกว่าตั้งหลายปี
เวลานี้ต้องต่อยให้ประทับใจว่างั้นเถอะเพราะว่าปลายปีนะครับพงศักดิ์เล็กก็วันที่ 24 ธันวาคม ก็จะป้องกันแชมป์โลก ของรุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งโดย
เป็นการป้องกันภาคบังคับนะครับกับแชมป์ WBC อินเตอร์ชาวเม็กซิกันครับเอ็ดการ์โซซา
ว่าเป็นนักชกอันตรายมากครับเพราะในอดีตนี้เป็นแชมเปี้ยนโลกในรุ่น108 ปอนด์นะครับแล้วก็ตอนนี้มาท้าชิงพงศักดิ์เล็กในรุ่น112 ปอนด์นี่แหละครับ
แล้วก็มาเป็นถึง115
ครับ
kokawa ใน115นะ super fly